ความสุขกับความทุกข์บ่ได้ขึ้นอยู่กับคำว่าสิรวยหรือสิจนเด้อ ความสุขก็คือความพอใจ อารมณ์ที่ยินดีพอใจ ความทุกข์คืออารมณ์ที่บ่พอใจ เนี่ย นี่เฮาเว้าโตจิตกันเลยเด้นี่ เว้าถึงเรื่องใจ เว้าถึงเรื่องจิต พูดถึงสาเหตุทั้งเบิดเลยที่ให้สัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิดเลยเด้นี่ คือมันออกจากใจ ใจก็คือความรู้สึกนั่นแหละ ความรู้สึกที่พอใจ นี่ถือว่าเป็นความสุข แล้วก็ดิ้นรนแสวงหา ความรู้สึกที่ไม่พอใจ ก็พยายามผลักไสออก บ่อยากอยู่ใกล้ บ่ปรารถนา นั่นแหละ บ่ได้เกี่ยวกับว่าฐานะสิรวยหรือสิจนเด้ คนรวยว่าครบทุกอย่าง มีทุกอย่างในสรรพวัตถุทั้งหลาย มันก็ทุกข์คือกันนั่นแหละ เพราะว่ามันบ่พอใจนะ เวลามันสุขก็เพราะว่ามันพอใจ นั่นแหละ คนจนก็เหมือนกันเด้บัดนี้ บ่แม่นทุกข์เพราะว่าบ่มีวัตถุสิ่งของเลย ถือว่าบ่พอใจ เวลามันทุกข์จริงๆ นั่นแหละ จั่งว่าเฮาเว้าถึงตัวใจกันเลย ฉะนั้นการที่เฮาสิรู้เท่าทันอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ เฮาต้องมีสติ ทำสติให้มาก เดี๋ยวนึกถึงก็ว่า นึกถึงสติ จ้องอยู่ เพ่งอยู่ กำกับอยู่ รู้สึกอยู่ ในจุดจุดเดียว อันเป็นอุเบกขา เฮาจั่งสิเห็น เห็นหยัง เห็นความคิดที่มันกำลังปรุงแต่งไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ เพื่อให้เกิดสุขมั่งทุกข์มั่ง พอใจมั่งบ่พอใจมั่งนั่นเอง เฮาสิเห็น จึงบอกว่าให้ เพิ่นจึงรวบรวมคำว่าสติ สตินี่สำคัญที่สุด บัดนี้เฮาเน้นคำว่าสติมา ระลึกรู้หรือรู้สึกตัวอยู่ ณ จุดใดจุดหนึ่ง เอาเป็นจุดเดียว เพ่งอยู่จุดเดียว ติดอยู่จุดเดียว ยึดอยู่จุดเดียว กำกับอยู่จุดเดียว มีความรู้สึกอยู่จุดเดียว คือตรงกลางระหว่างหน้าผากเฮาเอง นี่คือเฮาต้องมาสร้างฐาน ฐานที่ตั้งแห่งความรู้สึกก็ว่า ฐานที่ตั้งแห่งสติก็ว่า เพื่อทำให้เกิดจิตตั้งมั่นก็ว่า เนี่ย มันสิตั้งมั่น คำว่าจิตตั้งมั่นต้องมีฐานให้ที่ตั้งให้มันเด้ จึงว่าเป็นหยังคือเน้นแท้ เน้นคักแท้ เน้นอยู่นี่แหละ ทำความรู้สึกอยู่ที่ในกายของตน โดยเฮาเอาไว้ตรงที่กลางหน้าผาก อาศัยลมเป็นหนทาง อาศัยลมเป็นทางเดิน รู้ลมเข้าออกปั๊บ ถ้าผู้ใดฝึกไปแล้ว คำว่าทรงฌานเจริญฌานบ่แม่นของน้อยเด้อ คนที่ทรงฌานเจริญฌานได้ คนผู้นั้นต้องวางจิตเป็นอุเบกขา กว้างไกล อุเบกขานี่คือกว้างเด้ บ่แม่นแคบ หม่องใดก็ได้ แต่สุขนี่บ่กว้างบ่ไกล แคบๆ แต่ทุกข์ก็บ่กว้างบ่ไกล แคบๆ แต่คนที่ทรงฌานเจริญฌานนี่มีอาการปีติปราโมทย์ อันเกิดขึ้นในความรู้สึกของกายออกมาได้ คือใจต้องบ่คิดบ่นึกอย่างอื่นเด้ มันจั่งสิรวมลงมาแล้วเป็นเกิดความรู้สึกอยู่หม่องเดียวได้ ที่เฮากำหนด กำหนดไว้ที่เดียว จุดจุดเดียว ความรู้สึก รู้สึกเดียว นี่ไหม และคำว่าทรงฌานเจริญฌานบัดนี้ เมื่อทำความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นอยู่ระหว่างหน้าผากเฮาเอง นิ่มๆ นวลๆ เย็นๆ ลึกๆ อิหยังก็ว่าไป ต้องบ่คิดบ่นึกถึงบุคคลสัตว์สิ่งของ ต้องบ่ไปคิดไปนึก เกิดความเกลียดและความชังบ่ได้เด้ เลยเอิ้นว่าเมื่อมันวางจิตเป็นอุเบกขาได้แล้ว เลยเอิ้นว่าจิตตั้งมั่นก็ว่า สมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่น ปานนี้เมื่อจิตตั้งมั่น เฮาบ่มีเครื่องยืนยัน เอาอีหยังมาเป็นเครื่องยืนยันในความตั้งมั่นของจิต เลยเอาความรู้สึกนี่แหละ ความรู้สึกที่แผ่ออกจากจิตที่สงบ แผ่ออกจากความบ่คิด แผ่ออกจากความบ่คิด เมื่อมันบ่คิดอีหยังแล้ว มันก็เข้ามาสู่ความรู้สึกเดียว เป็นอุเบกขา เมื่อเป็นอุเบกขาแล้ว เฮาจึงเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงบัดนี้ โดยภายนอก บุคคลสัตว์สิ่งของไปหั่นมานี่ เว้ากันโจ๊กเจ๊กโจ๊กเจ๊ก หมูหมากาไก่กัดกัน นกบินนกฮ้อง เฮาบ่นำเข้ามาคิด เฮาสิอยู่ในระหว่างกลาง ท่ามกลาง หรือว่าอุเบกขา ถ้าคำว่าปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามความจริง รู้หยัง รู้อนิจจัง รู้อนัตตานี่เด้ รู้อนิจจัง รู้อนัตตานี่เด้ นกฮ้องมันก็บ่ฮ้องอยู่หม่องเดียว มันก็บินไปฮ้องหม่องใหม่ อนิจจังบ่ หรือสิเอิ้นว่าเกิดดับ เดี๋ยวมันก็ไปฮ้องหม่องใหม่ เดี๋ยวก็บ่แม่นนกเสียงเดียว บ่แม่นนกตัวเดียวอีก ต่างๆ โอ้ อนิจจัง อันนี้ก็บ่เที่ยง อันนั้นก็บ่เที่ยง อันนี้ก็บ่เที่ยง ไปเรื่อยล่ะ นี่คือเอาภายนอกก่อน คนพวกนั้นพวกนี้ย่างไปพุ้นย่างไปพี้ เดี๋ยวก็ลับตาเฮาไปแล้ว นี่ก็เกิดดับแล้วนี่ นี่ก็อนิจจังอนัตตาแล้วนี่ ถ้าเฮาบ่เข้าไปปรุงแต่งนำเขา บ่ไปปรุงแต่งนกอีหยังวะ คือฮ้องม่วนแท้ นั่นพอใจ นั่นภพเกิด นกอีหยังวะ คือฮ้องเป็นตาย้านแท้ นั่นบ่พอใจ นี่ทุกข์เกิด นั่นแหละ บัดนี้เฮาให้มันเห็นอนิจจังและอนัตตา ถ้าบ่คิดแล้วทุกข์เกิดบ่ได้เด้ จึงว่าอนิจจังอยู่หน้า อนัตตาอยู่หลัง ทุกขังอยู่กลาง ถ้าเฮารู้เท่าทันความคิดของเฮาแล้ว ทุกข์เกิดบ่ได้ นี่คือเรื่องภายนอก รถแล่นฟึ่นไป ก็บ่แม่นว่ามันสิแล่นอยู่จั่งซั้นเบิดมื้อดอก อยู่กับเฮานั่นน่ะ มันก็แค่ว่าผ่านแวบไปในหูในตาเฮาเอง นั่นก็เกิดดับ เดี๋ยวก็คันสีเขียว สีเหลือง สีแดง ผ่านไปผ่านมา ผ่านมาผ่านไป แต่เฮาทันน่ะ นี่คืออนิจจังอนัตตา เกิดดับ เกิดดับ มันก็มีแค่นี้เนาะ นี่แหละ เฮาต้องหาจุดที่อยู่ในความรู้สึกเฮาให้ได้ก่อน จั่งว่าเน้น นี่ปัญญามันก็เกิดขึ้นมานำกันเอง จึงบอกว่า เรียกว่าปัญญาเกิดในองค์ฌานก็ว่า ปัญญาเกิดในสมาธิก็ว่า เห็นจริงตามความเป็นจริงว่าสิ่งนี้เกิดแล้วสิ่งนี้ก็ดับ รถคันสีแดงแล่นมา วืนเสียงแบบนี้ แล้วก็กายปุ๊บไปนั่นเกิดดับ ถ้าเฮาบ่ไปนึกกับมัน มันไปไสวะ ยี่ห้อหยังวะ ทะเบียนหยังวะ ไผขับวะ ผู้หญิงหรือผู้ชายวะ เกิดบ่ได้ เข้าใจว่าล่ะ แค่เห็นกับได้ยินนี่ บ่นำเข้ามาคิด มันเกิดบ่ได้ ถ้าแบบนี้ นี่คือเรื่องภายนอกก็ดี บ่ว่าสิเสียง บ่ แม้กระทั่งว่าลมบัดนี้ เดี๋ยวก็ลมร้อน ลมหนาว เนาะ เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ฝนตก เดี๋ยวก็ฝนรินค่อยๆ ฝนตกแฮงๆ หรือนั่นนี่ ถ้าเฮาบ่นำเข้ามาคิด มันก็ภพเกิดบ่ได้ เพราะว่าเฮาบ่อยากให้มันเป็นไปได้ดังใจที่เฮาอยากให้มันเป็น ถ้าเฮาเห็นลึกเข้าไปคืออนิจจังอนัตตานี่เอง บัดนี้ลึกเข้ามากว่านั้นเข้าไปอีกนะ นี่ภายนอก ภายนอกบอกแล้ว ตาหูเฮาได้ยินอยู่เดี๋ยวนี้ ตาหูจมูกลิ้นกาย เฮาได้ยินได้สัมผัสอยู่นี่ บัดนี้ภายในคือความคิดเฮาเอง แม่นอยู่นิ่งๆ อยู่ซื่อๆ โดยเฉพาะมันเอง ความคิดโดยสัญญาก็เกิดเองเด้ นั่นแหละ ความคิดโดยสัญญาเกิดเอง ถ้าเฮาบ่นำความคิดที่มันผุดขึ้นมาเอง ก็เอิ้นว่าสังขารุเปกขญาณ เห็นความคิดเกิดขึ้นแล้ว แต่ว่ารู้เท่าทันความคิด เลยบ่เอาความคิดเข้ามานึกปรุงแต่ง ความคิดย่อมเกิดจากสิ่งเก่าๆ ทั้งนั้นแหละ เลยเอิ้นว่าสัญญา อันใหม่บ่ทันได้เกิด มันสิไปรู้ได้จั่งใด เฮาปรุงความคิดเก่าๆ ทุกอย่างเกิดจากจิต จิตมันมีหน้าที่ทุกอย่างแหละ ทั้งคิดนะ จิตมีหน้าที่คิดก็ว่า สั่งสมจดจำรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส อารมณ์ความรู้สึกก็ว่า จิตนั่นมีหน้าที่นี้ แต่ว่าบัดนี้ ที่มันสั่งสมไว้แล้วเรียกว่าสัญญา มันผุดขึ้นมาปั๊บ แต่ว่าเฮาบ่นำเข้ามาคิด แต่ว่าเฮาเห็นว่า ความคิดก็บ่แซ่อยู่จั่งซั้นดอก ความคิดย่อมเกิด คิดเรื่องนั้นมั่ง เรื่องนี้มั่ง คิดเรื่องนั้นมั่ง เรื่องนี้มั่ง เกิดเรื่องนั้นแล้วดับในเรื่องนั้นแล้วเด้ เกิดเรื่องนี้แล้วดับในเรื่องนี้แล้วเด้ คิดหมุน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 ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เลยเอิ้นว่า วัฏสังขาร เห็นบ่ วัฏสังขาร วัฏจักร วัฏจิต ความหมุนวนของจิตมันเป็นปกติของมัน แต่เฮาเข้าไปเห็นความเป็นอนิจจัง เป็นอนัตตาของความคิดเฮาเอง นั่นแหละ เฮาบ่นำเข้ามาคิด แต่เฮาทำความรู้สึกอยู่ รู้สึกเดียว ตรงกลางระหว่างหน้าผากเฮาเอง ตรงกลางหน้าผาก อยู่แค่นี้ มันบ่มีรสชาติเด้ ถ้ามันอยู่ตรงกลางตรงนี้ได้ เข้าใจบ่ล่ะ มันบ่มันเด้ มันบ่หวือหวา มันบ่โศก มันบ่เศร้า แล้วมันก็บ่ทุกข์ แล้วก็มันบ่สุขพร้อมเด้ มันอยู่กลางๆ แล้วคนทรงฌานเป็นคนที่มีจิตใจกว้าง เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา รวมลงตรงคำว่าอุเบกขา แล้วก็เห็นสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งปวง มีความเกิด มีความดับเป็นธรรมดาเบิด บ่ว่าข้างนอกและว่าข้างในนะ นั่นแหละ จั่งว่าเน้นเน้นให้ผู้คนอยู่จั่งซี้ <coughs> ถ้าผู้ใดอยู่จั่งซี้ได้เฒ่าตายมันบ่มาเกิดดอก ถ้ามันมาเกิดเพราะว่ามันพอใจ เข้าใจบ่ล่ะ มันพอใจ มันเลยเติมตามหาอารมณ์นั้น ถ้ามีคนขัดคนขวางมันก็บ่พอใจเนี่ย ฉะนั้นความพอใจและความบ่พอใจ นี่แหละคือใจ ความรู้สึกพอใจและบ่พอใจ อันนี้แหละใจเด้อ เน้นลงคักแล้วเด้นี่ ให้ทุกคนมั่นใจในตนเองนะ แต่ที่พวกเจ้าแปลคำว่าใจว่าจั่งใด อันนั้นนี่หลายโพด เลยบอกความรู้สึกนี่แหละ พอใจกับบ่พอใจนี่แหละใจ วิญญาณกับความรู้สึกนี่แหละ มันมารวมแล้ว วิญญาณใจก็ว่า แล้วจั่งว่า ถ้าเฮาเฮ็ดให้มันเป็นกลางๆ ได้นะ เฮาก็สิเห็นเองดอก บ่ว่านอก บ่ว่าใน นอกคือตา หู จมูก ลิ้น กาย สัมผัส อยู่เดี๋ยวนี้ เห็นอยู่เดี๋ยวนี้ ในคือเกิดจากที่มันผุดขึ้นมาคิดเอาเอง แต่ว่าเฮาบ่ไหลไปนำมัน แต่เอาความรู้สึกเป็นเครื่องประกันตัวเองไว้ รับประกันตัวเองไว้ ความรู้สึกอยู่กลางหน้าผาก ถึงแม้นว่ามันจะเคลื่อนไปบนหัว ก็เอาความรู้สึกนั้นรับประกันเหมือนเดิม ถึงแม้นว่ามันจะเชื่อมลงมาระหว่างท่ามกลางอก ก็เอาความรู้สึกนั่นล่ะประกันตัวเองไว้ เข้าใจบ่ล่ะ นั่นแหละ เอา พอ